สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง The WishList Tarot ขอบคุณนะคะสำหรับทุกการรับชม รับฟัง แล้วก็โดเนนะคะ เข้ามาสนับสนุนช่องของเรา ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเล่น Pick a Card กับหัวข้อ ดวงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ของคุณ จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องอะไรก็ตาม ค่ะ ซึ่งตัวเลือกของเรานะคะ ก็มีให้เลือกเหมือนเดิม ทั้งหมด สาม ตัวเลือก ถ้าหากพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง ดวงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ของคุณ จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างในเดือนนี้ ค่ะ ซึ่งตัวตนของคุณนะคะ ในเดือนนี้เป็น The Hierophant คือพลังงานตัวตนของคุณนะคะ ในเดือนนี้ค่อนข้างดี ยิ่งถ้าได้ทำบุญปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิเพื่อเสริมสร้างบุญบารมี ก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณนะคะ ดีขึ้นอีกทั้งนะคะ ในเดือนนี้คุณจะได้รับการช่วยเหลือคุ้มครองจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณนับถือด้วย สำหรับการงานนะ คุณได้ สิบ ถ้วย หนึ่ง ถ้วย แล้วก็ The Wheel of Fortune การงานนะคะ ก็ถือว่าดี อะไรนะคะที่เป็นอุปสรรคหรือปัญหาในเดือนนี้ ก็จะได้รับการแก้ไขและเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ส่วนใครนะคะที่กำลังหางานใหม่อยู่ ก็มีเกณฑ์นะคะได้งานใหม่ที่ชอบที่ถูกใจหากใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องงานอยู่ในตอนนี้ คุณนะคะสามารถขอคำปรึกษาหรือความช่วยเหลือจากคนในครอบครัวคุณได้ ปัญหาต่างๆนะคะก็จะคลี่คลายลง สำหรับการเงินนะคะเป็น The Fool ห้าเหรียญแล้วก็สิบไม้เท้า การเงินนะคะในเดือนนี้อยากให้คุณเนี่ยใช้จ่ายอย่างประหยัด เพราะว่าเดือนนี้นะคะคุณจะมีเกณฑ์หมดไปกับเรื่องงาน ค่าใช้จ่ายต่างๆ เรื่องกิน เรื่องเที่ยวจนทำให้การเงินนะคะติดขัดไม่พอใช้จ่ายหรือมีปัญหาได้ ค่ะสำหรับความรักนะคะ คุณได้ราชินีถือดาบ อัศวินถือเหรียญ แล้วก็ The Empress คนโสดนะคะ ในเดือนนี้คุณค่อนข้างเนื้อหอม เสน่ห์แรง มีแต่คนนะคะเข้ามาจีบ ซึ่งก็มีเข้ามามากมายหลากหลายคน ทั้งคนที่อายุน้อยกว่า อายุเท่ากัน แต่จะมีนะคะอยู่คนหนึ่งที่ตรงไทป์ตรงสเปคของคุณ ซึ่งก็ต้องใช้เวลานะคะในการเรียนรู้ หรือทำความรู้จักกันไป ส่วนคนมีคู่นะคะ ความรักในเดือนนี้ก็เรื่อยๆ ไม่มีอะไรหวือหวา คนรักนะคะก็ดูแลเอาใจใส่คุณดี ดูแลกันเหมือนเพื่อน ซึ่งก็อาจจะไม่ค่อยแสดงออกในเรื่องความรักกันสักเท่าไหร่ ค่ะสำหรับโชคลาภและสุขภาพนะคะ เป็นหกดาบ The Hangman แล้วก็เจ็ดไม้เท้า โชคลาภนะคะ ในเดือนนี้ยังไม่โดดเด่นเท่าไหร่ ในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ตลอดทั้งเดือนเลย ก็เลยยังไม่อยากคุณนะคะ โฟกัสในเรื่องนี้สักเท่าไหร่ ส่วนเรื่องสุขภาพนะคะ โดยรวมก็ถือว่าแข็งแรงดี เพียงแต่ให้ระวังนะคะ ในส่วนพวกความเครียด ความดัน ไมเกรน ปวดข้อ ปวดกระดูกให้ดี หมั่นดูแลรักษาสุขภาพ ออกกำลังกายแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ เท่านี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรน่าห่วง ค่ะ และนี่นะคะก็คือคำทำนายดวงนะคะ โดยรวมเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ของผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สอง ดวงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ของคุณ จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ในเดือนนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม เดี๋ยวเรานะคะจะมาดูกันเป็นเรื่องๆไป ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูตัวตนของคุณก่อน ซึ่งก็เป็นราชินีถือดาบ สำหรับพลังงานตัวตนของคุณนะคะ ในเดือนนี้ก็ถือว่าดีพอสมควร ค่อนข้างดุดัน เข้มแข็ง มีเหตุมีผล ไม่ว่าจะทำอะไรในเดือนนี้นะคะ ก็จะคิดไตร่ตรอง พิจารณาอย่างรอบคอบ ซึ่งก็ถือว่าดี แล้วก็ขอให้คุณนะคะ มุ่งมั่นจริงจังกับสิ่งที่คุณทำอยู่ และทุกอย่างนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จด้วยดี สำหรับการงานนะคะ เป็น The Star แปดเหรียญ แล้วก็สองถ้วย การงานนะคะ ในเดือนนี้ก็ถือว่าดี โดดเด่น ผลงานเข้าตา ใครนะคะที่ทำงานเบื้องหน้า หรือได้พรีเซนต์งานอะไร ก็จะผ่านฉลุยอย่างแน่นอน ส่วนใครนะคะที่เป็นเจ้าของกิจการ เจ้าของธุรกิจ เจ้าของแบรนด์ผลิตภัณฑ์ต่างๆ โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับความสวยความงาม ก็มีโอกาสนะคะ รุ่ง ปัง มีชื่อเสียง มีคนนะคะมานิยมชมชอบสินค้าของคุณมากขึ้น สำหรับการเงินนะคะ คุณได้ สี่ดาบ สามถ้วย แล้วก็หกเหรียญ การเงินนะคะในเดือนนี้ก็พอใช้ คือไม่ดี ไม่แย่ มีรายรับรายจ่ายเสมอกัน ส่วนใหญ่นะคะ รายจ่ายที่มีก็มักจะหมดไปกับในเรื่องงาน งานสังคม งานสังสรรค์ กับเพื่อนฝูง งานปาร์ตี้ซะเป็นส่วนใหญ่ แต่ส่วนน้อยนะคะ ก็อาจจะหมดไปกับการดูแลรักษาตัวเองได้ สำหรับความรักนะคะ คุณได้ สามเหรียญ อัศวินถือถ้วย แล้วก็สองเหรียญ คนโสดนะคะ มีโอกาสพบเจอหรือสานสัมพันธ์กับคนนะคะ ในแวดวงสังคมที่คุณอยู่ เช่น ในที่เรียน ที่ทำงาน ซึ่งก็อาจจะเป็นคนนะคะ ที่คุณ รู้จักอยู่แล้ว ส่วนคนที่มีคู่นะคะ ความรักในเดือนนี้ก็ราบรื่น มีความสุขดี คนรักของคุณนะคะ ก็หมั่นดูแลเอาใจใส่ พาไปเที่ยว ไปเดท ไปพบปะสังคม ไปทำความรู้จักกับเพื่อนของเขา รู้จักกันให้มากกว่านี้ สำหรับโชคลาภและก็สุขภาพนะคะ เป็น The Empress หกถ้วย แล้วก็ห้าเหรียญ สำหรับโชคลาภนะคะ ในเดือนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ โดยเฉพาะนะคะ โชคลาภด้านการเสี่ยงโชค แต่คุณนะคะจะมีโชคลาภทางด้านอื่นมากกว่า อย่างเช่น ลาภปาก คือจะมีคนนะคะชวนไปกินเลี้ยงอะไรประมาณนี้ ส่วนสุขภาพนั้นนะคะ โดยรวมก็คือแข็งแรงดี แต่อยากให้นะคะ คุณเนี่ยระวังในเรื่องโรคเก่าๆ ที่คุณนะคะเคยเป็นแล้ว มันก็จะกลับมาเป็นอีก ดังนั้นนะคะก็ต้องหมั่นดูแลใส่ใจสุขภาพ พยายามออกกำลังกาย แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ เท่านี้นะคะ สุขภาพของคุณก็จะแข็งแรงสมบูรณ์ และนี่นะคะก็คือคำทำนายดวง เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของผู้ที่เลือกไพ่กองที่สอง ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สาม ดวงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของคุณ โดยภาพรวมนี้นะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ค่ะ สำหรับตัวตนของคุณนะคะ ในเดือนนี้คุณได้หนึ่งเหรียญ คือพลังงานตัวตนของคุณนะคะ ในเดือนนี้ก็ถือว่าดี มีความนิ่ง สงบ ใจเย็น มีความมั่นคง อุดมสมบูรณ์ โดยเฉพาะนะคะ ในเรื่องการเงิน คือจะมีข่าวดีนะคะ เรื่องการเงินเข้ามาบ่อยๆในเดือนนี้ ค่ะสำหรับการงานนะคุณได้ หก เหรียญ แปด ดาบ แล้วก็ แปด ไม้เท้า หากในอดีตที่ผ่านมานะคะ งานของคุณมีปัญหาแก้ไขไม่ได้เลยสักที ซึ่งในเดือนนี้นะคะ ปัญหาเหล่านั้นจะถูกคลี่คลายลง ก็คือนะคะจะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือ มาช่วยแก้ไข ให้ปัญหาเหล่านั้นนะคะหมดไป และในเดือนนี้นะคะก็จะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงเรื่องงานนะคะ ไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีความก้าวหน้า มั่นคง มีการขยับขยายนะคะ ไปข้างหน้าสำหรับการเงินนะคะ คุณได้ แปด ถ้วย หนึ่ง ถ้วย แล้วก็ Temperance การเงินนะคะ ในเดือนนี้ส่วนใหญ่ก็จะหมดไปกับการเดินทาง การซื้อสิ่งของที่ถูกใจ ช้อปปิ้ง อะไรพวกนี้ ซึ่งรายรับที่เข้ามานะคะ ก็เลยไม่ค่อย balance กับรายจ่ายที่เยอะกว่ารายรับ ดังนั้นนะคะ อะไรที่ไม่จำเป็นก็ไม่อยากคุณนะคะ หมดไปกับสิ่งของเหล่านั้นมากค่ะ สำหรับความรักนะคะ เป็น The Empress The Hangman แล้วก็ หก ถ้วย คนโสดนะคะ ก็เหมือนคุณยังไม่เจอคนที่ชอบที่ถูกใจ หรือตรงสเปคของคุณสักเท่าไหร่ คุณนะคะ ก็เลยไม่ค่อยอยากที่จะเปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะ ได้เจอคนใหม่ๆ ความรักใหม่ๆเข้ามา เพราะยังนะคะ มีความคิดถึงคนเก่าๆ ความรักครั้งเก่า คนที่คุณยังรักอยู่ ส่วนบางคนนะคะ ก็อาจจะพบเจอกับรักต่างวัยได้ที่จะเข้ามานะคะ ในเดือนนี้ ส่วนคนมีคู่นะคะ ความรักก็คงยังดีเหมือนเดิม มีความรักความมั่นคงที่ดีต่อกัน แต่เวลาที่ทะเลาะนะคะ หรือมีปัญหากัน ก็อยากให้ใจเย็น ค่อยๆพูด ค่อยๆคุย อย่าทะเลาะกันเหมือนเด็กๆ ส่วนโชคลาภและสุขภาพนะคะ เป็นราชาถือดาบ สี่ถ้วย แล้วก็ราชินีถือดาบ โชคลาภนะคะ ก็ยังไม่โดดเด่นสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะนะคะ ในเรื่องการเสี่ยงโชค ยังไม่ควรเสี่ยงโชคนะคะ ในเดือนนี้ ส่วนสุขภาพนะคะ โดยรวมก็ถือว่าแข็งแรงดี แต่ในบางคนนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาพวกความเครียด ไมเกรน หรือบางคนนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบย่อยอาหาร กระเพาะอาหาร ลำไส้ ทานอาหารไม่ตรงเวลา โรคกระเพาะหรือกรดไหลย้อนได้ ก็ต้องระวังนะคะ ในเรื่องการกินให้ดีค่ะ ซึ่งนี่นะคะก็คือคำทำนายดวงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของผู้ที่เลือกไพ่กองที่สาม ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ